เมื่อกี้เราก็ แชร์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเลือกเส้นใยผ้าไปแล้วนะคะ ต่อไปนี้หัวข้อต่อไปนี้เราก็จะพูดเกี่ยวกับการเลือกวัสดุที่เกี่ยวกับผ้าที่จะต้องนำมาใช้ในโรงแรมว่าพอหลังจากเรามีความรู้พื้นฐานเรื่องเส้นใยแล้วลักษณะผ้าแล้วเราก็มาเลือกว่ามีอะไรบ้างนะคะที่เกี่ยวข้องก็อย่างเช่น ผ้าม่านนะคะเมื่อก่อนเขาก็ใช้เป็น cotton เหมือนกันนะคะแล้วก็จะมี blackout ซึ่งเป็นผ้ากันแดดแล้วก็จะมีผ้าที่เป็นผ้าม่านบางนะคะที่เขาเรียก
ผ้าโปร่ง
sheer curtain นั่นคือในส่วนห้องพักที่จะต้องใช้ แล้วก็จะเลือกอย่างไร ก็ส่วนมาก sheer curtain สมัยนี้เขาก็จะผสมนะคะ
ค่ะส่วนมากเป็นโพลิเมอร์เพื่อให้ทนแดดใช่ไหมคะ
จะผสมบาง ใช่ให้ทนแดดเนาะแล้วก็ผ้าม่าน หนาที่ใช้เมื่อก่อนเขาจะแยก blackout กับม่านทึบม่านหนานะคะเดี๋ยวนี้เขาจะผสมรวมกันเคลือบ
ค่ะ ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องแยก
ไม่ต้องแยกเป็นสองชิ้น
ใช่เป็นชิ้นเดียวรวมแล้วก็ผสมเหมือนกันจะไม่ได้ cotton ล้วนๆเหมือนเมื่อก่อน
ค่ะผสม
นะคะเพราะว่า cotton ซักแล้วมันจะหดมันก็จะต้องมาคอยเลาะคอยแก้ไขความสูงความต่ำของพื้นกับผ้าม่านนะคะก็มาใช้ลักษณะนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะคะแต่มันก็มีทั้งดีและเสียคือดีตรงที่ว่าไม่ต้องสองผืนหนักมาก
ค่ะ
แต่เวลาซักมันก็จะมีปัญหาเรื่อง
แตก
ที่เขาเคลือบใช่ค่ะเราก็ต้องมีวิธีการดูแลรักษาอีกเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นนอกจากเรารู้เรื่อง
ใช่ค่ะ
ใยผ้าแล้ววัสดุแล้วเราก็ต้องรู้เรื่องวิธีการรักษาเช่นกัน นอกจากผ้าม่านหนาผ้าม่านบางแล้วก็ยังมีพวกผ้าหุ้มเก้าอี้หรือที่เขาเรียกว่า upholstery ที่เป็นโซฟาเก้าอี้ในห้องพัก
หมอนอิงต่างๆ
นะคะ ใช่หมอนอิงหมอนที่เขาใช้ decorate พวกนี้ bed runner ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนที่เป็น หัวเตียงที่เขาเรียก headboard บางที่ก็ยังใช้เป็นผ้าอยู่บางที่ก็อาจจะใช้เป็นรูปภาพก็แล้วแต่นะคะแต่ละมาตรฐานแต่ละโรงแรมที่เขาดีไซน์มาเขาจะมีคนที่ดีไซน์เฉพาะของแต่ละแบรนด์
ค่ะ บุ ค่ะ
แต่ที่เราพูดนี่คือส่วนทั่วๆไปนะคะนอกจากนี้แล้วก็ยังจะมีพวกที่นอนนะคะที่นอนก็เหมือนกันแล้วก็มี
ค่ะ
นอกจากที่นอนมีเตียงแล้วก็จะมี topper นะคะที่เราจะขาดไม่ได้เดี๋ยวนี้เขาจะใช้
ค่ะ
topper เสริมนะคะแต่ที่นอนบางบริษัทเขาก็จะทำไปในตัวเป็น pillow top
topper มี topper ค่ะ
pillow top ไม่ต้องแยกชิ้นไม่ต้องแต่ที่เขามีความดีความแตกต่างระหว่างที่มี topper กับไม่มีก็คือจากเตียงคู่เนี่ยค่ะเราสามารถเอามาประกบกันแล้วเอา topper ทับทำเป็นเตียง king ได้แต่ถ้าในกรณีที่ลูกค้าต้องการเตียงแยกเราก็เอา topper ออกเราก็สามารถแยกเป็น2เตียงได้นั่นก็คือสะดวกในการที่เราจะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าให้ลูกค้าพึงพอใจในส่วนตรงนี้ นะคะนอกนั้นก็ยังมีอะไร bed skirt เนาะ bed skirt ก็คือผ้ากระโปรงเตียงแต่บางที่เขาก็อาจจะไม่ใช้บางที่ก็อาจจะใช้
ค่ะ ค่ะ
ก็ประเภทผ้าก็สมัยก่อนก็จะนิยม cotton อย่างที่เราพูดถึงไปว่าจะรู้สึกสะดวกสบายใช้แล้วดีแต่เดี๋ยวนี้เขาก็จะใช้ผสมโพลีเอสเตอร์นะคะมันจะทน
ผ้าปูที่นอนใช่ไหมคะ
ไม่ bed skirt ค่ะ
อ๋อตัว bed skirt
bed skirt นะคะก็จะเป็นรัดมุมนะเมื่อก่อนก็จะเป็นกระโปรงใช่ไหมคะแต่สมัยนี้ก็จะทำเป็นเหมือนลักษณะ เย็บมุมค่ะ
cot bed เลยค่ะ
หุ้มไปเลยนะคะ นั่นก็คือวัสดุที่เราเลือกใช้ในโรงแรมและมีอะไรอีกมีเก้าอี้มีโซฟามีหมอน
ค่ะพวกโคมไฟ
มี โคมไฟนั่นก็ lampshade เนาะ
ที่ประกอบผ้า ค่ะ
ก็เหมือนกันนั่นก็เป็นวัสดุที่ใช้ในโรงแรม
ค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าอ้วนอยากเลือกซื้ออ้วนน่ะมีความกังวลในเรื่องของพวก Baby Cot
อ่า
ค่ะเป็นพวก Baby Crib พวกนี้ค่ะเวลาที่จะซื้อเนี่ยค่ะอ้วนก็ไปดู
อืม
standard ของโรงแรมแล้วเขาก็บอกว่า
ใช่
ถ้าเกิดว่าโรงแรมของ you จะต้องไม่มีตัวนั้นไม่มีตัวนี้เอ๊ะแล้วเขาผลิตมาทีนี้อ้วนก็ไม่เคยทราบค่ะ
ใช่ ค่ะ
อยากถามพี่กรองว่า
ถ้าถามว่า
ค่ะ เวลาที่เราเลือกเราดูจากอะไร
ที่ ที่ที่พี่ใช้ที่ Holiday Inn เนาะ
ค่ะ
standard มาตรฐานเขาก็จะเป็นไม้มันจะมีทั้งไม้แล้วก็จะเป็น ลักษณะ
ที่เป็นแบบพลาสติกที่เป็นเหมือนมุ้งกระโจมค่ะ
พลาสติกหรือว่าอะไร นั่นก็มีหลายแบบตอนนี้มีให้เลือก
ที่เวลาที่เก็บก็ประกบแล้วเป็นแค่ก้อนเดียว
มีให้เลือกเยอะแต่ที่ใช้อยู่จะเป็นไม้
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็จะมีที่เกี่ยวกับผ้าก็คือจะมีเบาะ
เบาะหุ้ม
เด็ก baby cot นะคะแล้วก็จะมีที่รอง
ป้องกัน ค่ะ
เบาะแล้วก็หมอน
เป็นเบดค่ะ
แล้วก็ผ้าห่มให้กับเด็กนะคะแล้วก็หมอนนั่นคือสิ่งที่ประกอบในส่วนที่เป็นห้องพักเวลามีครอบครัวมานะคะ
ค่ะ
นอกจาก baby cot แล้วก็ยังมี extra bed เนาะหรือว่า
ค่ะ
roll away bed เราก็ยังต้องมี เตียงมีที่นอนมีผ้าห่มมีหมอนและเดี๋ยวนี้เขาก็เรียก
ค่ะ
roll away bed ก็สามารถเข็นไปได้สะดวกสบายเมื่อก่อนจะเป็นเตียงพับใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่นั่นก็สะดวกอีกแบบหนึ่งก็คือเข็นไปไว้ตรงไหนก็ได้ใช่
มันใช้พื้นที่น้อยหน่อยค่ะ
พับเก็บได้
ค่ะ
พอเป็น roll away bed ปุ๊บก็จะเก็บไม่ได้แต่จะจับตั้งจะมีล้อค่ะนั่นก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่งแต่เราก็ไม่ได้ใช้ผ้าคลุมเตียงนะคะเราก็แค่
ตั้งขึ้น
ใช้ผ้า รองเตียงที่เขาเรียก bed pad นะคะ
ค่ะ
ผ้าปูที่นอนหนึ่งผืนจะใช้ผ้าห่มหรือใช้เป็นดูเว่ก็ได้แล้วแต่มาตรฐานของแต่ละที่ที่จะเซตมาแล้วก็หมอนปลอกหมอนนะคะก็ตามที่ลูกค้าต้องการ
ค่ะ
มี baby cot มี extra bed แล้ว
ค่ะ
ยังมีพวก headboard เราพูดไปแล้วเนาะ
ค่ะ
มีอะไรที่เกี่ยวกับผ้าใน
ค่ะในห้องพักในโรงแรมผ้า ที่เราจะใช้เป็นวัสดุที่ไม่ใช่ในห้องพักก็จะเป็นพวกในส่วนของห้องอาหารเป็นพวกของ napkin ผ้าปูโต๊ะอะไรต่างๆใช่ไหมคะ
ห้องอาหารใช่ ใช่ใช่ใช่เรามองแต่แค่ของแม่บ้านไงแต่พอแต่ในโรงแรมมันจะมี
ค่ะ ขอแค่ของแม่บ้านกัน ค่ะ
F&B เนาะ
ค่ะเพราะ F&B จะเอาผ้ามาฝากไว้ที่เราให้เราคอยช่วยดูแล
จะมีครอบ ใช่ ก็ผ้าของ
ค่ะ
F&B มีอะไรบ้างก็จะมี Coaster เนาะที่บางที่เขาก็ใช้เป็นผ้าแต่เดี๋ยวนี้เขาก็จะใช้เป็นกระดาษบ้าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมี placemat ใช่ไหมคะ
ค่ะ
napkin
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ถ้ายุคใหม่ๆเขา hygiene เขาก็จะไม่ใช้ผ้าแล้ว
ค่ะ
เขาก็จะใช้เป็น napkin ใช้แล้วทิ้งเลยเพื่อความปลอดภัยเนาะ
ค่ะเป็น paper napkin ค่ะเพราะว่าช่วงนี้มาแรงคือโควิดต้องเลือกให้ดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ ใช่แล้วก็ผ้าปูโต๊ะนะคะปูโต๊ะก็จะมีแบ่งแยกแยะเป็นไซส์เป็นขนาดโต๊ะเหลี่ยมโต๊ะกลมโต๊ะอะไรก็ว่าไปใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
banquet แล้วก็จะมีผ้ามูตองหรือผ้า felt ที่เขาไว้รองกัน
ค่ะ กันลื่น
กันให้แบบดูนุ่มไม่มีเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็นั่นก็อีกแบบหนึ่งแล้วก็มี ผ้าอะไรอีกที่เราใช้ผ้าเอาเป็น
Chair cover ค่ะ
หุ้มเก้าอี้ใช่ chair cover banquet เดี๋ยวนี้เขาก็จะ
chair cover ในงานจัดเลี้ยง
สไตล์ใหม่ก็จะทำผ้าหุ้มที่คุณบอกสแปนเด็กอ่ะมันยืดได้ใช่ไหมคะเมื่อก่อนเขาจะเย็บเป็นกระโปรงคล้ายๆ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
dress skirt แต่เดี๋ยวนี้เขาก็จะใช้เป็นผ้ายืด
ค่ะ ค่ะ
ใส่มุมสี่ขาแล้วก็ตึงสวยงามนะแล้วก็ใช่
แล้วมันก็ตึงเองเลยโดยไม่ต้องรีดด้วยค่ะ เพราะเมื่อก่อนนี้เขาใช้ค่ะเขาใช้เป็นแบบ
ซักแล้วไม่ต้องรีดใช่ประหยัด save
ใช่หลายอย่างค่ะ
ใช่
ก็คือเลือกสรุปในขั้นตอนของที่พี่กองแนะนำว่าถ้าจะเลือกซื้อวัสดุอื่นที่ซึ่ง จะใช้ในโรงแรมก็คือในเรื่องของในแง่ของการใช้งานง่ายใช่ไหมคะ
ใช่
ในเรื่องของ hygiene ซึ่งตอนนี้กำลังสนใจในเรื่องของโควิดใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็ในเรื่องของการที่จะแบบว่าประหยัดเวลาในการใช้งานเพราะจริงๆแล้วเรื่องของการประหยัดเวลาในการใช้งานกับงานจัดเลี้ยงอะค่ะ
ใช่
ประสบการณ์ของวันในเป็น laundry เนี่ยก็คือว่าเขาบอกว่าแขกอะค่ะเขาต้องการที่จะแบบ
เร็วเปลี่ยน
เปลี่ยน concept บอกมาตอนแรกว่าเป็นสีแดงพอมาถึงงานเราอยากได้สีชมพู
อืม
เราก็ไม่มีสีชมพูมีเต็มที่เลยคือสีทองเลือกไหมคะเลือกสีแดงที่ใส่ไปแล้วต้องดึงออกหมดค่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่200ตัวแต่มันคือ500เสร็จแล้วก็ต้องเอาสีทองมาใส่ให้ทีนี้เนี่ยความมีปัญหาก็คือว่าเราต้องรีดใหม่หมดเป็นผ้าที่มันเป็น synthetic silk ก็คือเหมือนกับผ้าไหมมากปรากฏ พอเอาออกก็เอากลับมาใช้อีกไม่ได้เพราะมันยับไปหมดแล้ว
ใช่
มันก็ทำให้เราเสีย
ถ้าเราเปลี่ยน
ค่ะเพราะว่าต้นทุนในการที่จะซักผ้าในแต่ละกิโลเนี่ยค่ะมันเป็นเงินทั้งสิ้นดังนั้นแล้วเนี่ยก็มาคำนึงถึงในเรื่องของ
ใช่ ทั้งน้ำยาเวลาแล้วก็อายุการใช้งานของผ้า
เงินค่ะ น้ำยาเวลา ใช่ค่ะค่ะนี่ก็คือในตรงส่วนของวิธีการเลือกซื้อวัสดุแล้ว
ค่ะแล้วก็ยังมีผ้าที่พี่ยังไม่ได้พูดถึงคือในส่วนของที่เป็น
ค่ะ
อะไรอะเวลาเขามีฟังก์ชันมีงานมี concept มีผ้า decorate ที่ตกแต่งสวยงามอะไรนั่น
อ๋อค่ะ ค่ะเป็น bed skirt ที่เอามาจับจีบ
อีกต่างหากนะคะนั่นก็เกี่ยวกับผ้าเป็นผ้าลูกไม้ผ้างานแต่งอะไรเงี้ยสังเกตไหมคะเดี๋ยวนี้เขาจะโอ้โหแต่งกันหรูหรา backdrop
ค่ะ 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 อลังการมาก ค่ะ ค่ะ
ซุ้ม
ค่ะ
นั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันที่เกี่ยวกับผ้าที่เราต้องใช้ผ้า
ค่ะ ค่ะ
skirt ที่เอามาเย็บ
ที่เขาเอามาจับจีบค่ะแต่เดี๋ยวนี้เขาเหมือนกับจับสำเร็จมาแล้วค่ะเพื่อที่จะง่ายขึ้นเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเวลาที่เขาจับจีบอะค่ะมันก็จะทำให้ยากตอนจับจีบก็คือเหมือนกับว่าเสียเวลาคนจับจีบแต่ว่าถ้าจีบไว้เลยเวลาที่ซักรีดก็มาเป็นงานของห้องซักรีดที่จะต้อง
แต่ ถ้า ไม่ใช้ ใช่ก็แล้วแต่ อืม ใช่ เสียเวลาใช่แต่เดี๋ยวนี้
ดำเนินการให้มันเร็วขึ้น
แต่เดี๋ยวนี้เขาก็เย็บตรงเลยนะคะนั่นคือประหยัด
ค่ะ แล้วก็ใช้ค่ะเย็บเป็นชิ้นแล้วก็ใช้ตัวตีนตุ๊กแกที่เราเรียกว่าอะไรนะคะ
ใช่ ติด ใช่
Velcro tape อะค่ะ
ใช่ใช่
ติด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 มันก็ง่ายขึ้นค่ะเสร็จเร็วขึ้นค่ะ
ก็จะสะดวกใช่ก็ประหยัดเวลา ก็ทันเวลา
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็มันไปด้วยกันค่ะระหว่างความสวยงามคงทนระหว่างความสะดวกสบาย
อืม
และประหยัดคุ้มค่าค่ะใช่ไหมคะ
คุณอ้วนพี่ไม่ได้พูดถึงเรื่องผ้าปูที่นอนเลยเนาะปลอกหมอน
ค่ะ <laughs> อ๋อผ้าปูที่นอนปลอกหมอน
<laughs> ไปพูด F&B เรื่องของแม่บ้านนอกจากที่นอนแล้วยังมีผ้าปูที่นอนปลอกหมอนเนาะ
อ๋อค่ะ
ใช่ปลอกดูเว้ยใช่
เวลาเลือกซื้อนี่ ถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างเป็นอ้วนอยู่ที่ตรงส่วนของแบรนด์ไฮแอท
อือฮึ
ของไฮแอทเนี่ยค่ะในแต่ละแบรนด์
ก็จะแตกต่างกัน
ค่ะจะต่างกันค่ะก็คือแล้วแต่
สเปคผ้า
สเปคผ้าทีนี้ของตรงส่วนของพี่ที่ประสบมาก็คือ
จะ ก็อย่างผ้าห้องน้ำอะนะคะ
ค่ะ
ผ้าห้องน้ำหรือผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดมือผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดเท้าเขาก็จะมีสเปคว่าน้ำหนัก
ค่ะ
ต่อปอนด์ เป็นเส้นห่วงคู่ห่วงเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นคือสเปคที่เลือกนะคะคุณสมบัติน้ำหนัก1โหลเท่าไหร่แต่ก็
ค่ะ ค่ะ น้ำหนัก1โหลเท่าไหร่ก็คือหมายความว่า ปอนด์ต่อโหลใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าผ้า1โหลก็คือ12ผืนเนี่ยน้ำหนักควรจะต้องอยู่ที่2กิโล
ใช่ อืม
หมายถึงถ้าเป็นผ้าเช็ดมือที่ยาวๆคล้องคอแต่เรามาเรียกมันว่า hand towel หรือผ้าเช็ดมือนั่นน่ะก็ต้องประมาณการว่าอะไรอันนี้ถ้าไม่ได้2ปอนด์ต่อโหลแปลว่าคุณภาพไม่ดีใช่ไหมคะ
คือมันเกลี่ยกันได้บวก 5ลบ5คือเวลาเขาโรงงานเขาทอมาเงี้ยบางทีมันไม่เป๊ะๆเนาะเพราะว่ามันก็มีส่วนบ้างแต่เราก็เฉลี่ยอยู่ในเกณฑ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2.2 ปอนด์ต่อกิโลเนาะนั่นคือเราเอาตรงนั้นเป็นหลักเกณฑ์แล้วก็มาวัดชั่งกิโลเวลาเรารับผ้าใช่ไหมคะ
2.2 ปอนด์ต่อกิโล ค่ะ ค่ะ
นั่นน่ะนั่นก็คือ
บางผืนอาจจะมากบางผืนอาจจะน้อยก็ถั่วๆได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าต่ำกว่าเกณฑ์ค่ะ
ใช่แต่ก็คือใช่ แต่ต้องไม่มากจนไม่ใช่ต่ำจนเกินไปเราก็ต้องดูเวลาเรารับผ้าเราก็ต้องเช็คสเปคทุกครั้งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือเวลาการดูแลในส่วนของแม่บ้านที่เกี่ยวข้องนะคะ
ค่ะ
ผ้าปูที่นอนก็เหมือนกันกี่เส้นอย่างเงี้ยอย่างที่ใช้ตอนที่เข้างานใหม่ๆก็180เส้นนะคะต่อตารางนิ้วที่เขา
ค่ะ ค่ะ ก็คือทางตรง180เส้นทางขวาง180เส้นถูกไหมคะ
จ้ะใน
เรียกว่า1ตารางนิ้วค่ะใน 1ตารางนิ้วจะต้องมีความหนาแน่นเท่านั้นค่ะ
ใช่นั่นคือที่เขาวัดว่า ความที่เขาเรียกว่าเทรดเขาเนาะนับเส้นตรงนั้นแต่ก็ต้องส่องขยายเนาะ
ค่ะ ค่ะแล้วลองดู
เวลาคุณรับผ้านี้คุณต้องเอา
<laughs> ไม่สามารถค่ะ
มาส่องมา
ไม่สามารถค่ะ
ประมาณแต่เราจริงๆแล้วทาง บริษัทที่เขา ทำกับเราซื้อขายกับเราเนี่ยเขาต้องซื่อสัตย์ใช่เขาต้องซื่อสัตย์ต้องไม่โกงต้องไม่
ต้องเชื่อถือได้ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
cheating กับเราเราเองเราก็ต้องตรวจเช็คด้วยไม่ใช่ปล่อยไว้ใจเขาแล้วจริงๆแล้วของที่เราได้มาไม่ได้ตามมาตรฐานเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือ
ไม่เป็นไรค่ะถ้าเกิดว่าเขาไม่ซื่อสัตย์เรามีที่รองรับเราค่ะเราเอาภาพไปตรวจสอบเราเรียกว่า
ใช่เรามีหลัก
กระทรวง อุตสาหกรรมสิ่งทอเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่แน่ใจหรือว่าผ้าไม่ได้มาตรฐานเรามีวิธีการนั้นใช่ไหมคะ
อุตสาหกรรม ถึงเคยถึงขนาดนั้นไหมคะ
อ้วนเคยได้ยินไหมไม่เคยเลยค่ะ
<laughs> เพียงแต่ว่านั่นคือ
<laughs> ไม่เคยยังไม่เคยใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทางเลือกของเราใช่ไหมคะ ก็นอกจาก180เส้นแล้วก็ยังจะมี200เส้น210เส้นอย่างที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ที่ Holiday Inn ก็210เส้นแต่โรงแรม5ดาว6ดาวเขาก็จะใช้ประมาณ300เนาะก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณ
ค่ะ
standard มาตรฐานหรือว่า
ค่ะ
บางที่เขาก็อาจจะใช้ผ้าเป็นผสมซาตินซึ่งมีริ้วช่วงใหม่ๆก็จะใช้อยู่พักหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
ก็ผสมแต่นี้ผ้าซาตินมันก็จะมีคุณสมบัติคุณอ้วนพอจะบอกได้ไหมคะคุณสมบัติของที่ผสมซาตินกับ cotton ธรรมดามันแตกต่างกันยังไง
อ๋อทอซาติน ค่ะ ทอซาติน ผ้าทอซาตินวิธีการเรียกผ้าทอซาตินก็คือการทอที่ไม่เหมือนกับการทอผ้า ธรรมดาเนื่องจากว่าขึ้น4ลง1ขึ้น1ลง4นั่นก็คือผ้าสองด้านจะไม่เหมือนกัน
ใช่มันจะ
ค่ะทอซาตินก็คือจะให้ความรู้สึกผิวสัมผัสที่นุ่มกว่า
อืม
แต่ถ้ามันเป็นการทอขึ้น1ลง1ขึ้น1ลง1เนี่ยเขาเรียกว่า basket weaving ก็คือการทอแบบสานค่ะแต่ทีนี้พอเราเรียกว่าทอซาตินหรือทอเจ็กกะเนี่ยคือสองด้านจะไม่เหมือนกัน
อืม อืม อืม
ถ้าทอแบบสานสองด้านจะเหมือนกันเพียงแต่ว่าหน้าผ้าเราจะมองว่าด้านไหนหน้าผ้าด้านไหนหลังผ้าก็ตรงที่ตะเข็บที่เขาเย็บนั่นแหละค่ะ
อืม ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้ผิวสัมผัสมันต่างกันทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ budget ถูกไหมคะพี่กรอง
ค่ะใช่ว่า
budget ของที่ไหนเขาให้มาก
นะคะใช่ต้นทุนแล้วก็
ค่ะ
standard อย่างที่
ค่ะ
Holiday Inn เขาก็จะมีมาตรฐานของเขาเราก็ในส่วนเวลาเราสั่งซื้อเนี่ยเราก็จะสั่งซื้อตามสเปค
ค่ะ
ตัวมาตรฐานเป๊ะ
มาตรฐานค่ะ Product Spec ของเราโรงแรมเรา
ใช่ สั่งใช่ใช่ หนาเท่าไหร่
บอกว่ามาตรฐานของเราจะต้อง
กว้างยาวสั่งผ้าไปแล้วนี่ปูไปแล้วอย่าง
ค่ะ
duvet cover นะคะ
ค่ะ
อย่างที่ใช้ก็คือต้องตกจากข้างเตียงอันนี้เป็นเตียงใช่ไหมคะตกจากข้างเตียงประมาณ40เซนอย่างเงี้ยพอเวลา
ค่ะ ค่ะ
inspector เข้ามาตรวจเนี่ยเขาจะวัดเลยว่าได้ตามมาตรฐานเขาไหมปลอกหมอนนี่จะต้องมีลิ้นลึกเท่าไหร่6นิ้ว
ได้หรือเปล่า ค่ะ
นะคะแล้วก็ตอนนี้เริ่มมีปักแต่ว่ามีระหว่างมีปักกับไม่มีปักเนี่ยมันก็จะมีดีมีเสียถ้าไม่ต้องปักปลอกหมอนเพราะว่าที่ใช้อยู่มันจะมีแบ่งเป็นหมอน
ค่ะ ค่ะ
soft หมอน firm ก็คือหมอนแข็งหมอนนุ่มเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ห้องละอย่างละสองให้ลูกค้าเลือกเป็นทางเลือก
ค่ะ ค่ะ
แต่มันจะไม่ดีตรงที่ว่าเวลาเราซักออกมาแล้วนี่เราจะไปเลือก soft เลือก firm ไม่ได้เนาะแต่ถ้าเกิดเราไม่ปักเนี่ยมันจะ
ค่ะ มันจะ
สะดวกกว่าเร็วกว่าแต่มันก็มีดีมีเสียแต่ก็ให้ดูแตกต่าง
สะดวกใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สเปคที่แตกต่าง
ลูกที่เป็น soft ก็คือปักลูกที่เป็น firm ไม่ต้องปักไหมคะตัวหนังสือโชว์ปักทั้งคู่
ก็ปั กทั้ง soft ทั้ง firm อะค่ะที่ใช้อยู่นะคะจะมี soft 2 firm 2เพราะว่าให้ลูกค้าแล้วก็จะมีนอกจากมีสี่หมอนบนเตียงแล้วก็ยังมี
อ๋อแต่เขาจะเขียนว่า soft กับ firm อืม หมอน decorate อีก
เมนูให้เลือกเป็นหมอนยางหมอนขนเป็ดขนนกหมอนฟองน้ำหมอนนุ่น
อ๋อ ค่ะ หมอนบัควีด
หมอนข้าง นั่นแหละหมอนรองคอก็คือจะเป็นเมนูให้ลูกค้าเลือกใช่
<laughs> ค่ะมีเมนูให้ค่ะแล้วลูกค้าชอบอะไรมากที่สุดของพี่กลอง
ก็ส่วนมากจะบางคนเขาก็แพ้ขนเป็ดค่ะก็จะขอเป็นหมอนโพลีเอสเตอร์บางคน
โพลีเอสเตอร์
เขาเรียก อะไรนะหมอน non-allergic เนาะสำหรับคนที่แพ้ขนเป็ดขนสัตว์เนี่ยเขาก็จะบอกมาเลยว่าขอเราก็ต้องเปลี่ยนผ้าห่มใช้ไม่ได้
ค่ะ non allergic ค่ะ ค่ะเปลี่ยนหมดเลย
ต้องมาใช่ต้องเปลี่ยนให้ลูกค้า เหมือนกัน
ก็อีกหนึ่งเทคนิคค่ะ
จ้ะ นั่นก็คือ ในส่วนของแม่บ้านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผ้าและวัสดุที่ใช้เนาะ
ค่ะ
มีอะไรที่เรายังไม่ได้พูดถึงอีกไหม
วัสดุทั่วไปนอกนั้นมันจะเป็น
ที่
OE ที่ไม่เกี่ยวกับผ้า
โอ้ย
วันนี้เราก็จะพูดถึงวัสดุที่นำผ้ามาประกอบเนาะในการที่จะมาตกแต่งหรือว่ามาเป็นส่วนประกอบในห้องพักแขกเนาะตั้งแต่ม่าน
เท่านี้ ผ้าคีริ้วก็เกี่ยวกับผ้าไหมผ้าคีริ้ว
cushion ต่างๆ ผ้าขี้ริ้วก็เกี่ยวค่ะ
น่าสำคัญเลยนะคะหัวใจถ้าเราไม่มีผ้าเช็ดแก้วไม่มีผ้าเช็ดฝุ่น
ใช่
ก็ไม่ได้แต่ที่สำคัญ
ทำให้ ไม่สะดวกค่ะ
นึกขึ้นได้ว่ายังมีผ้าไมโครไฟเบอร์นะตอนนี้เขาก็นิยมใช้ซึ่งใช้ได้สะดวกง่ายสามารถซักแล้วก็ใช้เช็ดได้ตลอดแต่ว่าทั้งนี้นั้นเขามีสีใช่ไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้ต้องใช้ ใช่ค่ะกำหนด
สีเหลืองสีชมพูสีฟ้า
สีเขียวค่ะ
สีเขียวที่เขาแยกให้ใช้ประเภทเพื่อให้มันเกิดความแตกต่างเวลาเราไปใช้จะได้ไม่ใช่เอาผ้าเช็ดชักโครกมาเช็ดแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นคือทำไมก็ถึงต้องแยกแยะสีให้เราใช้
ใช่ค่ะเพราะถ้าสีขาวอย่างเดียวแขกเดินมาเห็นก็อาจจะเข้าใจว่าเช็ดทุกที่ด้วยผ้าผืนเดียวกันค่ะ
นั่นก็คือ ใช่เพราะบางทีเราก็เอาผ้าที่ว่า reuse reduce อะไรพวกนั้นมาใช้ตัดเป็นผ้าคีริ้วเอาเขาเห็นเอ้ยมันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เราก็จะต้อง ระวัง ค่ะ ใช่ค่ะค่ะเหมือนกันที่โรงแรมมันก็คิดก็ใช้ค่ะ
ใช่ใช่ก็นั่นก็เป็นส่วนน่าจะ cover นะ
น่าจะ cover แล้ว
จ้ะ
ค่ะ